สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้ Film Channel พาผู้ชมลงพื้นที่ตื่นเต้นสนุกเร้าใจ วันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมทั้งผู้อำนวยการการท่องเที่ยว อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสติดตามชมกันให้จบ สนุกตื่นเต้นหลังการเปิดพิธีเชิญชมครับ ชมสนุกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนราธิวาสครับฝ่ายมีเดียโฆษกสนามและผู้บรรยายเกมการแข่งขันสโมสรนารายยูไนเต็ดครับและพิธีกรอิสระครับวันนี้ก็รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมการแข่งขันและก็ในส่วนของพิธีการในวันนี้ด้วยครับวันนี้ต้อนรับสู่การแข่งขันนะครับออฟโรดด้วยกัน 6 ประเภทครับ 6 รุ่นครับ 6 คลาสครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็เริ่มต้นงานนะฮะในช่วงของภาคบ่ายอย่างนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านเจ้าของพื้นที่นะครับในส่วนของท่านนะนายกเทศมนตรีตำบลกะลุวอนเหนือนะครับเรียนเชิญท่านนายกการุณไทยสนิทได้กล่าวต้อนรับและก็ได้กล่าวนะฮะในส่วนของสถานที่นะครับต้อนรับสำหรับงานในครั้งนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสท่านการท่องเที่ยวและการกีฬานะฮะและก็ยินดี ออฟโรดที่เคารพทุกท่านครับผมนายการุณไทยสนิทนายกเทศมนตรีตำบลกะลวนเหนือนะครับก็รู้สึกดีใจนะฮะและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางท่านผู้ว่าได้มาเป็นประธานในครั้งนี้นะครับออฟโรดนะครับที่ได้ เรื่องของสถานที่ในตำบลกะลวนเหนือของเรานะครับในพื้นที่หมู่2บ้านค่ายนะฮะแล้วก็หนึ่งก็คือเราก็ได้โปรโมทประชาสัมพันธ์ในตำบลแหล่งท่องเที่ยวของเรานะครับสองก็คือกระตุ้นเพื่อเศรษฐกิจนะครับตอนที่ชาวบ้านอะไรได้ขายของรู้สึกว่าดีใจและยินดีมากนะครับก็วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่าน Selamat datang บากอนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณไพศาลครับตัวแทนKHONBUDO Off-Roadนะครับได้กล่าวถึงกิจกรรมในวันนี้ด้วยครับขอเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีท่าน ผู้ว่าและ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณ เจ้าของพื้นที่ นายกการุณแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านที่นี่ครับที่ จัดสรรพื้นที่ให้ชมรมคนบูโดออฟโรดได้มาจัดการแข่งขันออฟโรด4 ประเทศนะครับแข่งขันเนี่ยประมาณ40 คันได้ นะครับขอขอบคุณครับ
ลำดับถัดไปนะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับและก็ท่านเกียรตินะครับจะเข้าสู่พิธีการในวันนี้ด้วยนะครับเรียนเชิญท่านณรงค์สรรพสิทธิ์ครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสครับได้กล่าวรายงานด้วยนะครับวิทยุสมัครเล่นนะครับในพื้นที่ของนราธิวาสครับ ลำดับนี้นะฮะเรียนเชิญครับผม
ว่าที่ร้อยตรีตะโกนโพธรรมที่เคารพอย่างสูง
ทางนี้ทางนี้
กับผมนายณรงค์สังวสิทธิ์และชมรมบูโด ออฟโรดนราธิวาสนะครับในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันออฟโรด4แผ่นดิน บูโด Off-Road Challenge ครั้งที่ 5 2524 เจ้าหน้าที่คณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าการยังจังหวัดเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานการออฟโรดครั้งนี้นอกจากนักท่องเที่ยวจะมาแข่งขันแล้วนะครับ ก็จะได้เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดนราธิวาสโดยเฉพาะอ่าวมะนาวและหาดนราทัศน์นะครับ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับ สร้างภาพลักษณ์และสร้าง การรับรู้เมื่อตอนเช้านะครับ ก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดออฟโรดKHONBUDO OFFROAD Challenge ต่อไปขอเชิญครับ
เรียนท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาส ท่านนายกเทศมนตรีตำบลกะลุวอเหนือ ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ผู้แทนสโมสรโรตารี่นราธิวาส ประธานชมรมธุรกิจการถ่ายภาพนราธิวาสท่านหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติ และที่สำคัญครับ คณะออฟโรดจากประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียลาว และก็จากประเทศไทยที่รักทุกท่านครับ วันนี้เข้ามาก็รู้สึกตื่นเต้น นะเพราะว่าได้ทราบจากท่านนายกเมื่อสักครู่เนี่ย การจัดงานเราก็ได้รับความนิยมอย่างมากและวันนี้เป็นออฟโรด4แผ่นดินซึ่งถือว่า เป็นการจัดงานที่ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ แล้วก็ได้รับความนิยมที่ ทุกคนให้ความสนใจ ก็ถือว่าตรงนี้เป็นเกียรติแก่ตัวผมเองแล้วก็มีความยินดีครับที่ได้มาทำหน้าที่ประธานในพิธีเปิดการแข่งขันออฟโรด4แผ่นดินทุกท่านให้ความสนใจแล้วก็ออฟโรดหรือ 4 wheel เนี่ยนะก็ ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้ก็คือในเส้นทางที่ค่อนข้างจะทุรกันดาร ค่อนข้างจะเดินทางไปด้วยความยากลำบาก และอย่างนอกเหนือไปจากเรื่องของการแข่งขันแล้วหลายๆครั้งที่เกิด วิกฤตอุทกภัยหรือเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นมาผมก็ต้องขอบคุณครับผมเข้าใจว่าหนึ่งในที่นี้ก็นอกจากจะเป็นออฟโรดในเรื่องของนักกีฬาแล้วก็น่าจะเป็นอาสาสมัครด้วยในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะบางครั้ง เมื่อถนนหนทางถูกน้ำท่วมถูกตัดขาดเนี่ยเกิดจากเหตุเพศภัยอะไรเนี่ยก็จะพบเห็นทุกครั้งที่พี่น้องชาวออฟโรดเราเนี่ยได้มีจิตอาสาแล้วก็นำพาสิ่งของถุงยังชีพไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งก็ถือว่าตรงนี้ผมก็ต้องฝากสื่อสารมวลชนเนี่ยสื่อสารไปในอีกมิติหนึ่งนะครับผมไม่ใช่บอกว่าออฟโรดจะมาแข่งมาอะไรกันอย่างเดียวแต่ออฟโรดที่มีจิตอาสาออฟโรดที่มีความ รักต่อเพื่อนพ้องเพื่อนมนุษย์รักต่อแผ่นดินที่ทำคุณงามความดีก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ การแข่งขันในวันนี้ก็ จะนำมาซึ่งมิตรภาพผมก็อยากจะพร้อมด้วยอวยพรให้การแข่งขันวันนี้ อย่าแค่เพียงเอา แพ้ชนะ แต่สำคัญคือ มิตรภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุดยั่งยืนที่สุดที่เราจะทำให้ ผมมั่นใจว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้สมาคมออฟโรดเองหรือคนที่สนใจใน กีฬาประเภทนี้จะได้เข้ามาสู่แวดวงออฟโรดของเรา มากยิ่งขึ้นไปออฟโรดสี่แผ่นดินเนี่ย เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์การประชาสัมพันธ์กิจกรรมการท่องเที่ยวให้ปรากฏสู่สายตาชาวโลกและก็สามารถที่จะกระตุ้นภาพของเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดนราธิวาสให้ยั่งยืนต่อไปการ วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับผมขอเชิญชวนทุกท่านครับร่วมกันเปิดการแข่งขันออฟโรด4แผ่นดินKHONBUDO OFFROAD Challenge ครั้งที่ 5 ปี 2024 ณ บัดนี้สวัสดีครับ
4 3 2 1นะครับเปิดงานอย่างเป็นทางการ เป็นเลเวลดีบูเก Terima kasih ครับขอขอบคุณนะครับมาณโอกาสนี้ด้วยนะที่ว่า kita bagi dari kali ini. Nanti boleh dapat สปป.ลาวครับขอได้เป็นครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับวันนี้ต้อนรับนะฮะมือเฮาชาวพี่ชาวสปป.ลาวมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับมาที่นราธิวาสบ้านเราครับผมวันนี้มาในเสื้อ ลูกเสืออินโดนะฮะก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะฮะ Terima kasih kepada negeri
Terima kasih, terima kasih dan terima kasih.
Silakan, silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat tengah hari. Wakil daripada Kelab 4x4 Kelantan dan juga Malaysia.
ตางหน้าจากสหพันธ์ออฟโรดนครหลวงเนาะ ในนามของทีม BB Auto Shop มาครั้งนี้กับ ฮัลโหล มาครั้งนี้กับ ขอขอบใจนำผู้จัดงานและขอขอบใจนำทางผู้ว่านำเนาะที่ให้ความต้อนรับและให้เกียรติของข้าพเจ้า และก็ขอขอบใจผู้จัดงานที่เป็นห่วงเป็นใยนำการเดินทางของพวกข้าพเจ้าตั้งแต่มื้อออกเดินทางได้ติดตามข่าว ส่งข่าวหาตลอดว่าฮอดไสแล้วเนาะผลความปลอดภัยเป็นจังไดเนาะพอมาฮอดเมืองนราธิวาสก็ เห็นว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ผู้คนอัธยาศัยดีเนาะให้การต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเนาะข้าพเจ้าเมื่อเช้านี้ก็ได้ ไปหาซ่อมรถเนาะไปห้างใดเพิ่นก็โอ้ดูแลดีมีคนที่ ดีเนาะ ก็ มาที่นี่ก็ เป็นครั้งแรกเนาะแต่ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเนาะยังจะมาอีกเนาะยังจะมาอีกเจ้าขอขอบใจหลายๆ
ครับขอบใจหลายเด้อ
Ya. Thank you Thailand, thank you Malaysia, thank negara-negara yang sudah berkontribusi. Bahasa Indonesia tak apa? <laughs> Boleh ya? Boleh bisa. Skin Indonesia. Satukan, jangan pisahkan.
ครับก็ขอขอบคุณนะครับจากอินโดนีเซียนะครับแถวสุมาตราบารัตครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับอินโดนีเซียก็มาไกลเลยทีเดียวครับนี่วันนี้มากัน3ทีมครับท่านสนใจจะขึ้นมาบนรถไหมฮะท่านครับไหนๆก็มาแล้วนะฮะนี่มาถ่ายรูปกับรถออฟโรดไปสัมผัส track ด้วยตัวท่านเองเลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราพากแบบรถ โอเค ครับ ท่านตระกูลโตตัมนะฮะ ที่ร้อยตรีตระกูลโตตัมนะฮะแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับโอ้โห ไปที่ track ครับแต่เรามาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร
การแข่งขันกันอยากจะให้มาดู เพราะตรงนี้นอกจากส่งเสริมเรื่องของการกีฬาแล้ว ในเรื่องของเศรษฐกิจและเรื่องของการท่องเที่ยว ก็อยากเชิญชวนมาเที่ยวมาชมมาหาความสำราญนะครับ แล้วก็หวังว่าในโอกาสต่อไปเนี่ย จังหวัดนราธิวาสเราจะได้มีโอกาสรับออฟโรดมากกว่านี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน
ท่านผู้ว่าเชิญเองเลยมากันเยอะนะ
คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน